สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาดูความรักของชาวราศีเมษในเดือนมีนาคม EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Two of Cups นะครับหรือไพ่2ถ้วยเข้ามาเห็นภาพของคน2คนที่จับมือกันแล้วเหมือนกับถ้วย2ใบเนี่ยมันเชื่อมโยงต่อกันอยู่อะผมเลยทำนายแบบนี้ความรักของชาวราศีเมษในช่วงของมีนาคมเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่ยังเชื่อมโยงต่อกันระหว่างคุณ2คนอยู่คือความรักที่เหมือนกับใครโสดอยู่นะครับก็ขอทำแบบนี้นะว่ามีโอกาสจะพบเจอความรักที่พบเจอหน้าเจอตาอย่างที่ผมพูดไปว่ารักแรกพบนะครับหรือการพบเจอหน้าคู่พบเจอหน้าคนรักและเหมือนกับหัวใจของคุณเนี่ยมันสัมผัสได้ว่าเพียงสบตาเพียงจับมือกันเนี่ยมันเหมือนกับเราคนที่เคยรักกันเคยรู้จักกันมาก่อนเคยเหมือนกับสัมผัสได้ถึงความรู้สึกดีๆที่คล้ายๆกันน่ะฉันไพ่ถ้วยหมายความว่าถ้วยที่เหมือนกับแสงสว่างพบเจอสิ่งดีเข้ามาพบเจอคนรักที่ดีเข้ามาพบเจอคนรักที่เหมือนกับมีสิ่งที่เหมือนกับคล้ายๆกันรู้จักกันมาก่อนหรือคนที่เหมือนกับคุ้นหน้าคุ้นตาแต่มันอาจจะเป็นคนที่แบบเจอหน้ากันแต่ไม่เคยเห็นหรอกแต่เหมือนกับรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเราเคยรู้จักเคยคุ้นหน้าคุ้นตาหรือเคยเห็นรู้จักที่ไหนมาก่อนแต่ความจริงอาจจะเจอเขาครั้งแรกก็ได้มันเลยเหมือนกับการพบเจอรักแรกพบของชาวราศีเมษเดือนมีนาคมนั่นเองเช่นไพ่ใบนี้หมายความว่าอีกแบบนึงคือถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเนี่ย ไพ่สี่ดาบเข้ามาครับหรือ Four of Swords ใครหลายคนอาจจะเหมือนกับคบกับคนรักมาหลายปีนะเกิน2ปีเกิน1ปีแล้วก็มีหรือเกิน3ปี4ปีก็มีนะครับแต่ไพ่สี่ดาบหมายความว่าอาจจะเพิ่งหยุดกันไปเพิ่งเลิกคบกันไปเพิ่งห่างกันไปหรือชาวราศีเมษท่านตัดสินใจที่จะ หยุดแลกกับปัญหาต่างๆหยุดพักกายพักใจแล้วเพราะไพ่9ดาบหมายความว่าเสียใจเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งนอนเสียใจนอนร้องไห้มาหลายคืนหรือว่ารู้สึกเจ็บปวดเสียใจคิดมากมาหลายครั้งแล้วแต่ต่อให้เราคิดยังไงก็ตามทำอะไรไปก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับเราไม่อยากจะมานั่งผิดหวังเสียใจหรือรู้สึกผิดหวังกับความรักแบบนี้แล้วรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาตรงนี้แล้วอะ ก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับไพ่สี่ดาบการนิ่งเฉยการหยุดพักการออกมาในที่ของเราการถอยออกมาเพราะเจ็บปวดเสียใจไม่อยากจะร้องไห้แล้วไม่อยากจะมีแล้วความเจ็บปวดเสียใจเจ็บจนพอแล้วกับความรู้สึกแบบนี้ก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับเคยแก้ปัญหาแล้วเคยต่อสู้แล้วเคยพยายามหยุดแล้วเคยพยายามบอกให้เขาหยุดทำแบบนี้แล้วก็มีหยุดสร้างปัญหาหยุดทำร้ายกันก็มีจนบอกตัวเองว่าต้องหยุดแล้วหยุดเพราะเหมือนกับทำอะไรไปก็กลายเป็นปัญหาทำอะไรไปก็อาจจะเหมือนกับเป็นสร้างปัญหาหรือไปเพิ่มปัญหาของเขาอีกก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับเจ็บอยู่ในที่ของเราเสียใจหยุดพักพักกายพักใจพักความเสียใจพักน้ำตาดีกว่าใครหลายคนอาจจะร้องไห้จนเหมือนกับมาอยู่พักมาพักกายพักใจมาพักที่ของเราหรือเหนื่อยเสียใจร้องไห้หนักจนออกมาเหมือนกับหยุดได้แล้วขอนิ่งก่อนแล้วขอหยุดก่อนแล้วอาจจะเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปหรือเหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่การทำร้ายจิตใจการนอกใจเข้ามาไพ่เจ็ดดาบนะครับหรือการไม่ซื่อสัตย์การแอบมีคนอื่นหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ตามแต่พอคุณหยุดพักนะครับหรือห่างออกมาเนี่ยผมตอบไปแล้วไพ่สี่ดาบ มันคือความสัมพันธ์ที่เหมือนกับคุณก็คนคนหนึ่งที่อยากจะเหมือนกับทำเพื่อเขาอะอยากจะต่อสู้เพื่อเขาอยากจะแก้ปัญหานะครับคอยช่วยเหลือดูแลเขามาตลอดที่ผ่านมาอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่พยายามต่อสู้เพื่อเขาพยายามดูแลเขาพยายามปกป้องเขาห่วงใยเขากลัวว่าเขาจะมีสิ่งที่ไม่ดีกลัวเขาจะมีปัญหาแต่ลืมไปแล้วว่าตัวเองเนี่ยถือดาบตูนไปแล้วว่าลืมไปแล้วว่าตัวเองเนี่ยร้องไห้หรือเสียใจหรือตอนร้องไห้อยู่ทุกคืนน่ะ ฉันสองใบนี้ขอตอบแบบนี้ชาวราศีเมษเหมือนกับคนที่เจ็บจนพอเสียใจจนหยุดพักนะครับพักกายพักใจถอยออกมานิ่งเฉยแต่ไพ่ใบนี้ขอตอบว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือการที่เหมือนกับคุณสองคนแค่เพิ่งเลิกหรือหยุดพักกันแค่นั้นเพราะความเหมือนกับไพ่เก้าดาบอะชาวราศีเมษหลายๆคนอาจจะเหมือนกับรู้สึกรักเขามากด้วยซ้ำแต่ไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราได้ลงแต่ไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราหรือหักหลังเราทำให้เราเจ็บปวดเสียใจขนาดเนี้ยเพราะใครหลายคนมองเขาเป็นคู่เลยนะ ผมเลยตอบแบบนี้ไพ่สี่ดาบเข้ามากับไพ่สองถ้วยครับ ทั้งหมดทั้งมวลขอทำนายแบบนี้คนที่เลิกรากันไปหรือปัญหากันไปเนี่ย ช่วงเมษาจนถึงกันยายนปีนี้นะครับคนที่นอกใจคุณไปหรือทิ้งคุณไปนะครับหรือทำร้ายคุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ยจะกลับมาไพ่สองถ้วย จะกลับมาเข้าใจจะกลับมาอยู่เคียงข้างจะกลับมาหาคุณเพราะไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Temperance ครับกลับมาเพราะอะไรสองถ้วยเข้ามากับ Temperance หมายความว่าสิ่งที่คุณเจ็บปวดหรือทุ่มเทเขาไปเนี่ยมันเหมือนกับคุณให้ไปแต่มันไม่ได้สูญเปล่าอะความพยายามหรือน้ำตาที่คุณเสียไปหรือเจ็บปวดไปเนี่ยนะครับพอคุณทุ่มเทไปทั้งหัวใจแล้วทุ่มเทไปทั้งน้ำตาแล้วทุ่มเทไปทั้งหมดทั้งตัวแล้วว่าให้เขาทั้งหัวใจทั้งร่างกายทั้งน้ำตาทั้งเงินทั้งทองแล้วอะมากกว่าความรักก็ชีวิตของคุณแล้วนั่นแหละ Temperance คือความทุ่มเทอะครับคุณอาจจะให้อะไรไปรู้สึกว่าเหมือนกับเราไม่ได้อะไรกลับคืนมารู้สึกเหมือนกับรักเขามากกว่าที่เขารักเราด้วยซ้ำ แต่ Temperance ขอแบบนี้ว่าเหมือนกับสิ่งที่คุณสูญเสียไปเนี่ยมันกำลังจะไหลย้อนกลับมาแล้วมันกำลังจะไหลคืนมาหาคุณแล้ว ผมเลยทำนายแบบนี้ว่าคนรักที่เลิกรากันไปหรือสูญเสียกันไปหรือความเจ็บปวดที่คุณเสียใจเนี่ยแหละคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจในวันนี้แล้วคุณไม่ได้กลับคืนมาก็จริงนะ แต่ในช่วงของเมษายนนะครับมีนาเมษาจนถึงกันยายนเนี้ยคุณจะได้คนรักหรือความรักสึกที่คุณทุ่มเทหรือเสียใจไปเนี่ยกลับคืนมาความสุขกำลังจะกลับคืนมาความรักดีๆกำลังจะเข้ามาแล้ว ผมเลยตอบแบบนี้ชาวราศีเมษมีโอกาสพบเจอความรักดีๆเข้ามาแต่คนรักที่เลิกรากันไปเนี่ยถ้าไม่เกิน4เดือนไม่เกิน9เดือนเนี่ยในช่วงของเมษาจนถึงกันยายนเนี้ยจะกลับมาเต็มที่จะกลับมาเป็นคู่คุณจะกลับมารักคุณเพราะนี่คือรักแท้หรือคนที่ทุ่มเทกับเขาและคนที่เหมือนกับคุณทุ่มเทให้เขาขนาดนี้คุณรักเขาจนตัวเองเนี่ยเสียน้ำตาเป็นเหมือนกับให้ไปโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนด้วยซ้ำหรือให้ไปแล้วเหมือนกับไม่ได้อะไรกลับคืนมานอกจากความเจ็บปวดเสียใจ หรือทุ่มเทไปทั้งหมดทั้งตัวทั้งกายทั้งใจและก็เงินทองก็ด้วยซ้ำมาแหละฉันไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายแบบนี้ว่า Queen of Wands ครับคนที่เลิกราคุณไปหรือทำร้ายคุณไปเนี่ยมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเขามองว่าคุณเหมือนกับถือไม้เท้าในมือเห็นไหมครับเขามองว่าคุณค่อนข้างจะรักเขามั่นคงกับเขามากทนกับเขาได้ครับก็เลยทำแบบนี้กับคุณอาจจะมีการหยุดพักนิ่งเฉยเย็นชานอกใจหรือไปเลือกคนอื่นแต่ไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้ว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยพอเห็นคุณนิ่งแล้วพอเห็นคุณอยู่ที่ของคุณแล้วเนี่ยเขาก็คิดว่าคุณจะทนได้นะครับจะนิ่งเขาจะรอเขาอยู่แบบนี้จะรักเขาอยู่แบบนี้แต่ Queen of Wands หมายความว่าเหมือนกับตอนนี้คุณเริ่มถือดอกไม้ในมือเริ่มมีสิ่งดีเข้ามาในตัวเราเองแล้วเริ่มกลับมาอยู่ที่ของเราอย่างมั่นใจแล้ว ผมทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีเมษ เมษายนต้นไป หรือใครก็ตามนะครับอาจจะตัดสินใจที่เหมือนกับ Wheel of Fortune หรือ Wheel of the Year การหลุดพ้นจากเวรกรรม การหลุดพ้นจากโชคชะตา การหลุดพ้นจากวังวนวนเดิมนะครับ การหลุดพ้นจากการที่เหมือนกับเวรกรรมนั่นแหละ ปล่อยไปตามเวรตามกรรม เขาจะได้รับกรรมเหมือนกับที่คุณทำเอาไว้เลยนะเช่นไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะคล้ายกับ EP ที่แล้วเลยครับ ปล่อยไปตามเวรตามกรรมเพราะเจ็บจนพอเหนื่อย เสียใจเพราะทำทุกอย่างแล้วอะก็เลยถอยออกมาแล้วปล่อยไปตามเวรตามกรรม เขาจะได้รับความรู้สึกเสียใจเหมือนกับที่ทำให้กับคุณนั่นแหละเพราะไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้นะกันว่าอะไรที่คุณทุ่มเทไปเนี่ย Temperance เข้ามากับ Queen of Wands ครับ มันเริ่มส่งผลกลับคืนมาแล้ว สิ่งดีก็จะเข้ามาแทนที่สิ่งที่สูญเสียไป ใครร้องไห้เสียใจหรือตัดสินใจว่าจะพอเนี่ย ก็ตอบเลยว่าคุณอาจจะเหมือนกับหลุดพ้นจากเวรกรรมหลุดพ้นจากความทุ่มเทที่มันให้ไปแล้วเต็มใจ ให้ไปแล้วทั้งใจ ให้ไปแล้วทั้งความรักความรู้สึกน้ำตาเลยนะ และกลับมาอยู่ที่ของเราด้วยความสุขความมั่นใจ ผมเลยมองว่าชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะมีการงานที่ดี มีความรักดีๆเข้ามา มีโอกาสหลุดพ้นจากเวรกรรมไปเจอรักแรกพบบุพเพสันนิวาสคนที่ทุ่มเทกับเรามากกว่าคนที่เราสูญเสียไป แต่คนที่ทุ่มเทไปเนี่ยก็กลับมาเห็นไหมครับ กลับมาตามหากลับมารู้สึกถึงความทุ่มเทกลับมารู้สึกถึงความรัก ความพยายามที่คุณให้ไปนั่นแหละ ผมเลยตอบแบบนี้นะกันว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยมีไพ่ Queen of Wands เข้ามา เขามองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับเป็นคนที่รักเขามากที่สุด สุดท้ายเขาจะเข้าใจครับ ว่าคุณคือคนที่คอยปกป้องดูแล และก็อดทนกับเขามากที่สุด แล้วก็อยู่ตรงนี้มาเสมอมาทำทุกอย่างเพื่อเขาเลยนะ แต่จากนี้ไปเนี่ยชาวราศีเมษถ้าคุณเลิกลาหรือตัดสินใจว่าจะพอกับความรักที่เกิน 1 ปี 2 ปี หรือกลับไปแล้วทำแบบนี้กี่ครั้งแล้วทำร้ายเรากี่ครั้งแล้วนอกใจเรากี่ครั้งแล้วไพ่ใบนี้บอกแบบนี้ว่าการหลุดพ้นถึงเวลาที่ต้องเหมือนกับรักตัวเองแล้วยังรักอยู่ไหมยังรักอยู่แล้ว แต่มันเจ็บเกินกว่าจะเจ็บอีกครั้งหนึ่งแต่มันเจ็บเกินกว่าจะโดนอีกครั้งหนึ่งรักให้ตายก็คงไม่ไหวฉันไพ่ Queen of Wands หมายความว่าคุณอาจจะคนคนหนึ่งที่รักไปแล้วทุ่มเทไปแล้ว แต่เจ็บแล้วจำอะแต่เหมือนกับรักให้ตายก็คงไม่ไหวถึงเวลาที่ต้องรักตัวเองแล้วนั่นเองฉันไพ่ใบต่อมาทำนายความรักของชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมแล้วก็การแนะนำครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า7ดาบหรือ Seven of Swords ครับคนรักเนี่ยค่อนข้างจะแอบมองแอบส่งคุณหรือว่ากลับมาคิดถึงคุณกลับมาติดต่อกลับมาขอความช่วยเหลือคุณอยู่แล้วแต่7ดาบหมายความว่าคนคนนี้ที่คุณรักเขาไว้ใจมองเขาเป็นคู่ชีวิตคุณเนี่ยหรือคุณทุ่มเทเขาทั้งหัวใจทั้งความรู้สึกทั้งน้ำตาทุกอย่างเนี่ยการดูแลเขาทุกอย่างเลยนะแต่เห็นไหมครับคุณเหมือนคนคนที่อยากจะบอกเขาว่าไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราได้ลงอะไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราสุดท้ายคนที่เรารักและไว้ใจเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเรากลับกลายเป็นคนที่หักหลังเรากลับกลายเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวังเสียใจที่เราฝากชีวิตกับเขาให้หัวใจเขาให้ความรักกับเขานั่นเองฉันเจ็ดดาบขอตอบเลยว่าคนที่ทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยเจ็ดดาบจะกลับมาแอบมองแอบส่งจะกลับมาติดต่อจะกลับมาวนเวียนจะกลับมาหาคุณกลับมาขอคืนดีกลับมาขอความรักจากคุณแต่ถ้าเกิดคุณเจ็บจนพอหรือเลิกลาเขาจากเวรกรรมตรงนี้หรือตัดสินใจว่าจะพอเนี่ยทำนายว่าจะมีการกลับมาครับแต่คุณอาจจะเหมือนกับรักให้ตายก็คงไม่ไหวแล้วนะครับให้อภัยแต่ใจมันเจ็บแล้วจำอ่ะฉันไพ่ใบนี้ก็ทำนายแบบนี้ว่าไพ่เดทครับใครเลิกลาคนรักไปเกิน1ปีหรือ2ปีแนะนำแบบนี้แล้วกันว่ามันเจ็บจนพอแล้วอะหรือเหมือนกับ Wheel of Fortune เนี่ยหลุดพ้นจากความตายหลุดพ้นจากเวรกรรมแล้ว นะครับเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับรักให้ตายเห็นไหมครับไพ่ Death เข้ามาเลยรักให้ตายนะครับก็คงไม่ไหวให้ดอกไม้นะใจก็ยังรักนะแต่เหมือนกับรักให้ต่อให้เรารักแค่ไหนต่อให้เรามากับมากกว่าชีวิตของฉันเนี่ยนะครับมันจะเอาไหมล่ะไพ่ Death ก็เลยทำแบบนี้ว่าเหมือนกับคุณรักเขามากแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้รักให้ตายก็คงไม่ไหวเจ็บเกินกว่าจะโดนอีกครั้งหนึ่งหรือเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจมากี่ครั้งแล้วให้อภัยนะแต่ใจมันเจ็บแล้วจำนั่นแหละ ก็เลยเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนเราไปเกิน1ปีหรือ2ปีนะครับหรือตัดสินใจว่าเจ็บแล้วพอแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่าควรจะพอแล้วควรจะเหมือนกับ อย่ากลับไปเจ็บปวดอย่ากลับไปเสียใจอีกถ้าเกิดเราออกมาได้แล้วอะแต่ถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกิน4เดือนไม่เกิน9เดือนทำนายแบบนี้ว่าอาจจะเหมือนกับรอเขาในช่วงเมษายนรอเขาจนถึงกันยายนปีนี้หรืออาจจะเป็นปีนี้เป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะที่คุณจะรอให้สักคนหนึ่งกลับมาเหมือนกับคนที่ทำร้ายเรานอกใจเราหรือทิ้งเราไปหรือมีคนอื่นหรืออยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยทำนายแบบนี้ได้ว่าเหมือนกับ ให้โอกาสเขาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเขาใช่คู่เราจริงถ้าเกิดเขากลับมาในปีนี้หรือกลับมาเป็นคนรักคนเดิมกลับเป็นคนดีคนเดิมที่เคยเชื่อใจเคยรักกันเนี่ยเคยมอบสิ่งดีให้แก่กันเนี่ยไพ่ใบนี้คือ Two of Cups ครับทำนายว่าควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะให้โอกาสเขาควรจะลองดูอีกครั้งนั่นเองโดยการที่ลองหายไปดูซิลองนิ่งเฉยลองหยุดพักลองอยู่ในที่ของเราดูซิ เช่นไพ่ Two of Cups ขอตอบแบบนี้ว่าคุณสองคนเหมือนกับคนที่รักกันน่ะเคยมีสิ่งที่ร่วมกันเคยสัญญาด้วยกันเคยจับมือกันแน่นมากๆเลยเคยกอดกันเคยมีความรู้สึกดีๆเคยอยู่ด้วยกันนะครับอาจจะถึงขั้นมีครอบครัวมีลูกหรือว่าเคยมีคำมั่นสัญญาเคยมอบสิ่งดีเคยบอกว่ารักกันด้วยซ้ำอะแต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำเป็นร้ายเราได้ลงแต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะใจร้ายหรือทำร้ายเราหรือทำให้รู้สึกเจ็บปวดเสียใจขนาดนี้ ก็เลยตอบแบบนี้ว่าสุดท้ายคนที่เลิกลาคุณไปเนี่ยเขาก็จะกลับมารักคุณนั่นแหละแต่คุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ อยู่ได้แล้วนะครับหลุดออกมาจากเวรกรรมแล้วหลุดพ้นจากเวรกรรมแล้วแต่คนที่ทำร้ายคุณเนี่ยจะกลับมาแอบมองแอบส่งได้รับเวรกรรมกลับมารู้สึกถึงความรักความทุ่มเทกลับมาหาคุณแต่คุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่รักไปแล้วอะทุ่มเทไปแล้วเจ็บไปแล้ว ยากที่จะกลับไปอีก เช่นไพ่ใบนี้ก็แบบนี้ว่าใครหลุดพ้นจากเวรกรรมเนี่ยคือการเจอความสัมพันธ์ที่หลุดพ้น move on 5 ดาบนะครับออกมาจากความเจ็บปวดนะครับคุณทำสิ่งดีเอาไว้มันก็เหมือนกับต้องเจอสิ่งที่ดีเข้ามาผมเลยทำนายแบบนี้ว่าการหลุดพ้นจากเวรกรรมไปเจอคนรักที่รู้จักกันบุพเพสันนิวาสคนรักที่โชคชะตานำพามาให้การออกมาจากความเจ็บปวดเพราะคุณเหมือนกับ เข้มแข็งนะครับไปโฟกัสเรื่องการงาน move on ไปเจอความรักที่เหมือนกับคนที่ต้องการเรารักเราที่เราเป็นแบบเราอะ ช่วง Queen of Wands เข้ามากับไพ่5ดาบหมายความว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอาจจะเป็นดวงแห่งการที่เริ่มเจอสิ่งดีเข้ามาเริ่มเจอความสวยงามไม่ต้องมานั่งทนเจ็บทนเสียใจแล้วแต่กว่าจะออกมาได้เนี่ยคนเจ็บคนทำร้ายคุณเนี่ยก็กลับมาตามกลับมาไม่ให้คุณไปหรอกแต่คุณอาจจะเหมือนคนคนที่รักให้ตายก็คงไม่ไหวและไปเจอคนรักที่เขาอยากจะปกป้องคุณใครหลายคนจะพบเจอราศีธาตุไฟธาตุลมนะครับหรือธาตุดินเข้ามาได้ ซึ่งเป็นคนรักทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าในแบบที่คุณเป็นคุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอ่ะคุณเป็นตัวคุณเองคุณรักคุณในแบบที่คุณเป็นเลยนะคนที่เข้ามาหาคุณทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับไพ่5ดาบเจอสิ่งที่ดีกว่าเจอสิ่งที่เหมือนกับไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดกลับไปเสียใจ กลับไปรักแค่ไหนสุดท้ายก็เจ็บอยู่ดี กลับไปรักแค่ไหนสุดท้ายรักให้ตายเนี่ยก็ถูกทำร้ายถูกทำให้เจ็บปวดเสียใจ มันหมดแล้วอะความรู้สึกมันหมดแล้วที่เหมือนกับความเหนื่อยความอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แต่ไม่ได้หมดรักหรอก คุณยังคงรักใครสักคนหนึ่งอยู่ แต่มันหมดแรงแล้วนี่เองที่ทนมานานที่เสียใจที่ผิดหวัง เหมือนกับไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดเสียใจอีก ฉันไพ่ Queen of Pentacles เข้ามาครับทำนายความรักของชาวราศีเมษเลยว่านี่คือบทสรุปความรักของคุณในช่วงของมีนาคม คือหมายความว่าการได้รับสิ่งดีเข้ามา ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเริ่มทำให้ตัวเองเนี่ยใครเจ็บปวดเสียใจเนี่ยออกมาได้ผ่านมันไปให้ได้นิ่งเฉยหยุดพักกายพักใจ ปล่อยให้เวรกรรมมันผ่านพ้นไปปล่อยไปตามโชคชะตาปล่อยไปตามเวรตามกรรมควีนถือเหรียญเข้ามาครับเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเข้ามาแทนที่สิ่งที่ไม่ดีเองเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปเองแล้ว Queen of Pentacles หมายความว่าคุณอาจจะมีค่าในที่ของคุณ คุณอยู่ในที่ของเราเนี่ยมีคุณค่าดีกว่า คุณกลับมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินค่อนข้างจะดีมากๆเลย ผมแนะนำว่าชาวราศีเมษช่วงนี้จะมีการที่หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี ไปเจอสิ่งดีตั้งแต่ช่วงนี้ไปถึงกันยายน เช่นการงานการเงิน ความรักคู่ชีวิต รักแรกพบเข้ามาเลย แต่คนรักที่ทำร้ายคุณเนี่ยก็จะกลับมาหาคุณกลับมาต้องการคุณกลับมาดึงคุณเอาไว้ไม่ให้คุณเสียคุณไปหรอก เพราะเขารู้ว่าคุณเนี่ยจะไปเจอคนรักที่ดีกว่า จะไปเจอความรักที่เหมือนกับ ไม่ต้องโดนทำร้ายไม่ต้องโดนเสียใจแล้วก็รักคุณในแบบที่คุณเป็นด้วยซ้ำฉันไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาไพ่ Oracle ครับ แนะนำชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมว่า Blue Beard ไว้นะครับมันก็คือแฟนของคนรักของโจรสลัดที่เขาเป็นคนไม่ดีอะแต่เขาก็ยังทนอยู่คนที่ทำร้ายเขาอะเช่นไพ่ปีนี้ก็บอกแบบนี้ว่าชาวราศีเมษแต่ท่านอาจจะเหมือนกับคนคนนี้เลย ที่รักไปแล้วอะนะครับรักไปแล้วสั่งใจให้ลืมเธอได้เนี่ย เราทำไปแล้วอะเช่นไพ่ใบนี้หมายความว่ากับคุณเป็นคนคนหนึ่งที่ทนเจ็บทนเสียใจมานาน แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเขาขังคุณไว้มากๆทำร้ายคุณไว้มากๆปล่อยคุณทิ้งไว้มากๆเนี่ย คุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดสวยงามเห็นไหมครับ มีคุณค่าในตัวของคุณเองอะคุณจะเป็นคนคนหนึ่งที่แข็งแกร่ง สง่างาม และไม่จำเป็นต้องมานั่งอยู่ให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยไม่เห็นคุณค่าเราหรือทำร้ายเราหรือขังเราไว้อยู่แบบนี้ขังเราด้วยความเจ็บปวด ขังเราด้วยความเสียใจ แต่จากนี้ไปเป็นไพ่ขึ้นมาว่าแบบบูเบียดไว้ครับนั่นหมายถึงว่าเราต้องออกมาจากห้องออกมาจากการบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเวรเป็นกรรมนะครับ เรามีค่ามากกว่านั้นเราเลือกเองได้และกำหนดชีวิตของตัวเองได้ นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ